ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจที่เหงาเฝ้าคิดถึงใคร ภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกล รีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้อง ถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอ ถึงมีวันไหนไม่ได้เจอ แค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจ ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้าเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายไป ทุกคืนเขานอนตอนดับไฟ ฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลย ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ Hey you baby ใจลอยไปหาตลอดเวลาเลย lady ฉันเฝ้าแต่เพ้อถึงเธอคนเดียวอยู่ทุกนาที I'm crazy ไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอใจมันยังเลยอยู่ตรงนี้ เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจ ฝันถึงเธอทุกคืน ยี่สิบสี่ เจ็ด ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ